สวัสดีครับ วันนี้ รีวิวหลวงปู่แสนนะครับ หลวงปู่แสนประสันตโนนะครับ ท่านอยู่ที่ วัดหนองจิกนะครับ จังหวัดศรีสะเกษอำเภอ เทพเจ้าภูฝ้ายนะครับ ก็เป็นเหรียญ หันข้างนะครับ ปีนี้ ปีนี้ออกปีหกหนึ่งนะครับปีหกหนึ่ง ก็เป็นเนื้อล่างๆนะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผม อายุร้อยสิบเอ็ดปีนะครับหลวงปู่ นี่ครับ ทองแดง หน้ากากทองฝาบาทนะครับ รุ่นนี้ออกมาก็ ฮือฮา โด่งดังครับผม ปัจจุบันนี้ก็ยัง เช่าหากันอยู่นะครับผมราคาก็ ไม่แรงมากก็พอเก็บได้นะครับผมอีกเหรียญหนึ่งก็เป็น เนื้อทอง ทองแดงลมดำนะครับ หน้ากากก็เป็น ทองนะครับทอง ทองฝาบาทกับทอง ตัวนี้ครับ แตกต่างกันไหมครับ นี่ทองฝาบาทนะครับ นะครับผม อีกเหรียญก็จะเป็นทอง ทองแดงนะครับผมขอบเป็นสีขาวครับผม ขอบขาวเนาะข้างบนก็ ลงยาแดงนะครับผมก็ สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับผม ข้างหลังก็เป็นยันหลวงปู่นะครับผม นะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นทองแดง เช่นเดียวกันนะครับแต่ ขอบขาวนะครับข้างบนก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับก็ สวยงามนะครับ ท่านที่เช่าหาบูชาก็ หาได้นะครับช่วงนี้ก็เขาเก็บกันก็ ราคาไม่แรงเท่าไหร่นะครับผม ครับประมาณนี้นะครับผม คลิปหน้าจะเอารีวิวอีกจะหามารีวิวอีกนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม กราบขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอให้รวยรวยนะครับสวัสดีครับ